มันมีปัญหาเรื่อง
เรื่อง
น้ำยาตัน
ตัน
ตันจากท่อ feeder
อ๋อ
มันตันที่ท่อเลย
ทำให้เราเสียเวลา ตันแล้วอะไรเกิดขึ้น
ใช่ ทำให้น้ำยามันไม่ไหลครับน้ำยามันก็ไม่ไหลลง
อ่า แล้วผลกับเรามันเป็นไงพอมันไม่ไหลลง
ผลก็เราคือผ้ามันก็ไม่สะอาดเพราะว่าน้ำยาซักมันไม่มาตาม
เสียเวลาซักใหม่อย่างอ่า
ใช่
ไม่ต้องคน ทำยังไงครับตอนนี้ อ๋อก็เอาน้ำนี่ใส่เลย <laughs> ง่ายๆเนาะ
ตัวตู้เล็กมันจะร่องมันจะลึกกว่า
อ่านี่เขาก็ ล้างน้ำยาทั้งหมดใส่ลงไปอีกทีแค่นี้จบแล้วแค่นี้ แล้วจะมาน้ำขังไหมตรงนี้คือเครื่องเล็กใช่ไหม
ใส่ก็เปลี่ยนช่องสองร้อยป่ะ เครื่องใหญ่ครับ
ใส่สองร้อยใช่ไหม
ใส่ สี่สิบแปดกิโล
อ๋อเราใส่วางงี้เลยเนาะ
ไซส์นี้
อ๋อ
ใช่
งั้นแปลว่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันก็จะอ๋อ
ถือว่าประหยัดเยอะเลยครับ
อ๋อแล้วน้ำก็จะไขจะไหลมาเองเมื่อเราเปิดใช่ไหม อ๋อ เห็นน้ำอ๋อคือเราไม่ใส่ผ้าโดยตรง ตรงอันนี้เลยใช่ไหม
ใช้สามครั้ง
ใช้ยังไงบ้างนะขอโทษอีกที
ก็ใส่ผงเคมี
อ่า
ซักเสร็จปุ๊บล้างน้ำทิ้ง
สองล้างน้ำทิ้ง
ใส่ผงล้าง
ใส่ผงล้าง
ใช่เป็นผงล้างสารเคมี
สารเคมีอีกที
แล้วก็ล้างน้ำทิ้งแล้วก็ใส่ปรับผ้านุ่ม
เราล้างสองเที่ยว
ใช่
แล้วแล้วตอนนี้ยังไงฮะตอนนี้
ตอนนี้ก็คือไม่ไม่ต้องใส่ผงล้างสารเคมีแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ตัวผงเคมีครับ
อ๋อก็คือขั้นตอนเมื่อกี้ที่เห็นคือทีแรกจบแล้วพอมันถึงสักเวลา
ใช่ครับ พอมันล้างออกเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ปรับผ้านุ่มได้เลย
จบเลย
จบเลยครับใช่
โอ้โหเปลี่ยนน้ำไปเยอะเลย
ใช่ครับใช่
อย่างเครื่องเล็กนี่ใช้น้ำประมาณกี่ลิตรพอพอประมาณได้ไหม
โอ้ตัวนี้ ประมาณไม่ถูกเหมือนกันครับ
ครั้งหนึ่งถึงร้อยลิตรไหม
โอ้ น่าจะเกินนะ
ครั้งหนึ่งน่าจะเกินหนึ่งร้อยลิตรนะ
ตัวนี้ยี่สิบสามกิโล
ยี่สิบสามกิโล
ใช่ครับตัวนี้ยี่สิบสามกิโล
ยี่สิบสามกิโล มันต้องเกินร้อยลิตรอยู่แล้ว
เอ่อ
แล้ว งั้นงั้นแสดงว่าเมื่อเราล้างเที่ยวเดียวนี่ใช้เมื่อก่อนนี้สมัยก่อนใช้เวลาเครื่องนี้ใช้เวลาประมาณกี่นาที
ประมาณสี่สิบได้เนาะ
สี่สิบ
เมื่อก่อนเนาะซักมันซักสองรอบสามรอบประมาณสี่สิบนาทีนี่ก็เหลือ
สี่นาที แล้วตอน แล้วตอนนี้ใช้เวลาเท่าไหร่
ประมาณ ยี่สิบห้านาทีได้ยี่สิบห้าถึงสามสิบนาที
โอ้โหลดไปเกือบครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับลดไปประมาณสิบสิบ
ลดไปทั้งน้ำลดไปทั้งไฟ
ใช่ครับ
ได้ทั้งเวลา
ใช่ครับ
ได้ปริมาณเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่พอเรามาใช้อันเนี้ยเราก็ลดได้ประมาณเดือนหนึ่งหกพันกว่าบาทห้าถึงหกพันบาทประมาณต่อเดือนครับก็ถ้าถ้าหากว่าวันที่ผ้าเยอะเราก็เริ่มซักตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับ
แปลว่า ประมาณเดือนกี่ กี่ครั้ง คือไม่มีเวลาหยุด
ใช่ครับซักตลอด
ตู้หนึ่งตอนนี้เมื่อก่อนเราใช้เวลาสักกี่ชั่วโมงนะ
เมื่อก่อนจะอยู่ถ้าตู้ใหญ่ก็อยู่ประมาณสี่สิบห้านาที
เดี๋ยวนี้ก็ลดไปครึ่งหนึ่งร้อนไหม
เดี๋ยวนี้ก็ลดลงมาเหลือประมาณสามสิบตู้ตู้ใหญ่อะเราสามารถทำฮีเตอร์ความร้อนได้แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้ใช้
อันนี้ที เมื่อก่อนเราใช้เราใช้เพื่ออะไรเพื่อฆ่าเชื้อโรค
หนึ่งฆ่าเชื้อโรคสองพวกขจัด คราบฝังแน่นเพราะคราบฝังแน่นเราใช้น้ำร้อนมันก็จะช่วยได้แต่ก็จะเสียเวลา
อ่าแล้วถ้าถาม แล้วถ้าถามว่าตอนนี้เราไม่ใช้น้ำร้อนเนี่ย
ครับ
ค่าฝังแน่นมันมันจะมันออกแตกต่างกับ
ก็ ใช้ใช้ตัวนี้ก็ออกออกเยอะนะครับออกได้ดีเหมือนกัน
ออก ดีโดยไม่ต้องใช้น้ำร้อนเลย
ครับผมใช่ครับใช่
โอเค ใช้ไบโอโฟตอนกับ หลังจากเสร็จแล้วเนี่ยการรีดผ้าเป็นไงครับ
อ๋อผ้าที่จะรีดเนี่ยนะก็คือผ้าปูที่นอนปลอกหมอนแล้วก็ผ้าปลอกผ้านวม
ฮะ ครับ
นะครับซึ่งผ้าพวกนี้เนี่ย มันจะใช้เวลาอบผ้าเนี่ยน้อยกว่าผ้าเช็ดตัวนะครับ
อืม
ทีนี้ผ้าผ้าเช็ดตัวไม่ต้องรีดแต่ว่ารีดเฉพาะผ้าปลอกหมอนผ้า ปลอกผ้านวมแล้วก็แล้วก็ผ้าปูที่นอน
อืม
นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้เครื่องรีดเนี่ย ใช้เวลารีดเนี่ยประมาณสามรอบ มันถึงจะมันถึงจะเรียบแล้วก็แล้วก็การรีดมันจะหนืด
ถามรอบ หมายถึงสมัยก่อนตอนใช้เคมี
ใช่ใช่ใช่มันจะหนืด
ตอนที่ลูกชายเมื่อกี้ลูกชายเนาะ
อ่ามันจะหนืดแต่ตอนนี้
อ่า
อ่าที่ผมไปสัมภาษณ์ลูกน้องที่เป็นพนักงานรีดผ้าเขาบอกผ้ามันจะลื่นขึ้น
อืม
รีดง่ายขึ้น
อืม
นะฮะรีดง่ายขึ้นแล้วก็ผ้าก็จะเรียบเร็วขึ้น
อืม
นะฮะนี่คือข้อดีเพราะฉะนั้นเมื่อผ้าเรารีดได้เร็วขึ้น นะฮะแล้วก็ผ้าไม่ไม่ไม่หนืดมากมันมันจะลื่นไหลได้เร็วเนี่ยผ้าก็จะต้องใช้เนื่องจากเราเป็นเป็นเครื่องใหญ่นะครับแล้วก็ต้องใช้สองคนในการช่วยกันจับผ้ารีดนะฮะ
อืม แล้วเมื่อ
จะทำให้เร็วขึ้น
อ๋อสมัยก่อนนี้มันใช้เคมีต้องรีดต้องจับ
อ่ามันจะหนืดมันจะหนืด
หนืดต้องรีดสองครั้ง
อ่ามันจะช้ามันจะไหลออกมาช้าเพราะว่าแบบนี้มันจะทำให้ผ้าเรียบได้ได้เร็วขึ้นนะฮะ
อ๋อ
ลื่นขึ้นลื่นขึ้น
ลื่นขึ้นเร็วขึ้น
ครับผมครับผมแค่นั้นเองฮะ
อืมแล้วแปลว่าอย่างน้อยชั่วโมงการรีดครั้งเดียวจบว่างั้นเถอะ
แค่นั้นเอง ก็จะเร็วขึ้นฮะก็จะเร็วขึ้นฮะ
เร็วขึ้น ประหยัดไฟมากขึ้น
ถ้าเกิดแบบแบบเดิมฮะแบบเดิมมันก็จะต้องใช้เวลามามากหน่อยมากกว่าเดิมนะครับ
อ๋อ
แค่นั้นเอง